สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ หรือว่าคุณทวดซามูไร 100% ที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับ Komatsu PC 200-3 เครื่องเดิมปั๊มเดิมครับ รถขุดขนาด 20 ตัน กำเนิดเกิดยุค 70 80 นะครับ อายุไม่ต่ำกว่า 40 ปี โอ้ เดินทางจากแดนปลาดิบครับ หรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย มาอยู่เมืองสยาม ก็ยังเปรี้ยอยู่ครับนะ ยังขลังอยู่พี่น้อง อาจจะมีควันหน่อย เป็นสไตล์ของเขานะ บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านทำงานได้เหมือนกัน อาจจะยืด ตัวต่อบินมาต้องตกใจหมดเลย ก็รถคันรุ่น 3นี่จะไม่มีไฟฟ้านะน้องตั้งแต่เกิดมา control ชกมวย control ยาว ปั๊มนี่คล้ายๆรุ่น 5นะจะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะ ไม่ใช่ปั๊มเฟืองอ่ะ แต่ก่อนนี่พระเอกเลยครับนะ ค่าตัวนี่โอ้ ค่าตัวน่าจะเบียด2 ล้านครับนะ หรือว่า2 ล้านกว่า นี่รุ่น 3ปัจจุบันในรุ่น 10แล้วครับ M0 ดูบั้นท้ายจะเป็นเหลี่ยม แท็กเหลี่ยมไหมน้องเฮ้ยเก๋งเหลี่ยม เดี๋ยวพาไปดูปั๊มมันหล่อมาก ปั๊มก็สดจริงๆ นี่ครับ สวยมากปั๊ม แห้งสนิทเลย เอ๊ะรถดำไม่เห็นมานะ โอ้เดินสบายเลย ตรงนี้ทำงานแทนรถไถรถไถดันไม่ได้มันดิน มันเหนียวมันแฉะมันชื้นมัน ก็เอา รถขุดเนี่ยเคลียริ่ง ถือว่าในตำนานนะครับ สุดอิหลี ฟิล์มไม่ต้องติดครับ Komatsu โอ้สมัยก่อนนี่เขียนตัว K ตัว K นี่จะมี โอ้เขาเขียนแบบ คือตัวหนังสือใหญ่หมดครับนะ แต่ว่าลูกเล่นจะมีหยักอยู่ อันนี้ทำบั้นท้ายแดงนะพี่น้องรุ่น5จะมีบั้นท้ายแดงน้ำเงิน รุ่น3โอ้ เวลายืดจะโหลดนิดหน่อย รอรถดำมาไม่เห็นมาสักทีครับ โอ้ทีมงาน จริงทีมงานลืมชื่อนะ ทีมงานคิวคิวอ่ะ ชื่อคิวคิว โอ้ก็ไม่เป็นไรครับนะสถานที่หรือว่าทีมงานไม่สำคัญครับ ผมรีวิวรถให้พี่น้องได้ชมกัน นะ นี่เป็นออยนะครับตรงนี้ออยพี่น้องมาดูเอา เขาเปิดหมดเลย นี่ถังเชื้อเพลิงและถังไฮดรอลิก นี่หล่อเย็นไฮดรอลิกครับนะตรงนี้แล้วก็หม้อน้ำ อ๋อ มีดำมา สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 โอ้โซ่ยังเพลี้ยอยู่นะ โอ้ตัวเดินใหญ่มากครับ สวิงดังฟูฟูเลยพี่น้อง ฝนจะลงไงละ รอดำคุณขวดไม่เห็นมาสักทีไม่เป็นไรครับ ก็ดูที่เทนี่แหละ เอื้อมสุดแขน บูมอาร์มมีปะครับนะ มีเย็บอยู่ ตอนแรกว่าไม่มี ดูไปดูมาเจอแล้วครับ อ่ะ ถอยลงไป โยนลงไป เดี๋ยวจะกลับมาใหม่พี่น้อง วันนี้คลิป 2 นะ เอาแค่ 7 นาทีพอ ตำนานนะ รถขุดในตำนานครับ ที่หาชมยาก Komatsu PC 200-3 หรือว่ารุ่น 3 ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ